เอออ้าวโดนเองเฉย
ไอ้ดำบอกโดนเรียบร้อย
อ้าวเฮ้ย จุ๊บเลยเด้อ
ไอ้เหี้ยปิดคลิปได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยเขาพูดเหี้ยเลย
รับน้องรับน้องรับน้อง รับน้องรับน้อง
เหี้ย
มาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับ The Forest EP ที่ 2 นะฮะ
ชน
แนะนำคนมาใหม่กันนะ
เฮ้ยด
มีเปเปอร์น้องเปเปอร์ทาน่านะ เฮ้ย
เปิดทันเอา
ไอ้ แล้วก็มีเดอะลาสฮะโอ้โหเจ็บเจ็บเดอะลาสเดอะลาสสวัสดีครับ
ำสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตีเป็นพิธี
วันนี้ครับวันนี้คอนเทนต์คือเราจะมาหาขวานดำนะใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไหมดิเฮ้ย
เห็นเด็กที่มันถือมันคือมันถือ ไอ้เหี้ยดิ
ก่อนละไม่อยู่แล้ว เอาไปไป
โคตรเหี้ยเลย
มา
เทียนไม่มีวันดับพี่ มันคือเทียนที่ไม่มีวันดับ
แล้วมันจะระเบิดตอนไหนวะตอนที่มึงปาใช่ไหม
ใช่แบบนี้ไง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แรงไอ้เหี้ยบอกเลย
เอ็ดแม่ดีนะวิ่งไว
ยอดอ่ะ
โอ้ยเหี้ยหูวิ่งเลย
ไป
ไป
บอสมาอีกแล้วหากูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรกูพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไหนบอส
เฮ้ยอย่าไล่อย่าไล่กูอย่าไล่กู
ไปเลยบอสไปเลยบอส
เฮ้ย ไปลุงมัน
เจ้าแต่กูนะบุกเกียเนี่ยตามตัวไปเนี่ย
เฮ้ยโอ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 ้ยพุ่งแรงมากพุ่งแรงมาก
เฮ้ยไอ้ดำ
วัดโดนอะไรเลยเนี่ยอยู่นิ่งๆก็ตาย
เฮ้ยกูชูเพื่อนรักกูก่อน
A few moments later.
เก็บก่อนมันต่อ
ใครโอ้
ไม่ร้อนมือ
โอ้ยแม่
ไม่ร้อนมือ
ไม่ร้อนหน่อยเหรอไม่ร้อนหน่อยเหรอ
ไอสัตว์
ร้อนหน่อยเหรอ
เลยแต่ละคน
วิ่ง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 
เอาเฮียกูลงคาถาสั่งตาย
ไอ้ดำมึงตายได้ไง
ไม่
เหี้ยเอ้ย
กูกำลังไปช่วย
ตายเฮีย
เอาไปนู่นกันหมดแล้วเหรอ
มึงไม่ช่วยดำอ่ะไอ้โอ้ยเปเปอร์
โอ้โห
โอ้วิ่งผ่านไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะเชื่อวะ
กูไม่แปลกใจเลยเหี้ยเนื้ออากาศทิ้งกูอะ
โอเคผมต้องการบู
บู
บูแบบไม่โหลดบูแบบไม่โหลด
บูแบบไม่โหลดไง
พอลงถ้ำแล้วแบบไม่โหลด
บูแบบไม่เสียเลือดไง คือหนี
โอ้โหดูเลือดผมด้วยนิดนึงสองทีตายอ่ะ
หนีแล้ว
กระต่ายอยากฟังกระต่ายอยากฟังกระต่าย
ปกติฟันอะไร
อะไรเนี่ย
ผู้หญิงอะไรเนี่ย
มีให้ฟันเหรอครับ
ดูดิเหี้ยมาเรื่องบ้ากามอีก
แล้วเดี๋ยวเขาก็ตัดออกไง
เออเขาอย่างนั้นอยู่แล้วมันไอ้เหี้ยเขาไม่กล้าตัดลงหรอกเพราะแฟนเขาดูไง
เกมรอที่อะไรอ่ะ
ที่กลัวชิบหายสัตว์
พี่นิดนี่ว่า
ตัวเหี้ย
กูอยู่ข้างหลังเฮ้ยกูอยู่ข้างหลังกูยังไม่ถึง
แย่แย่หมายถึงแย่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ผมตั้งชื่อไว้ตั้งแต่วันแรกที่เจอเรา
จริงจริง
เฮ้ยแต่วันนี้กูมาแล้วไงน้อง
อะไรชื่อมัน
ไม่มันเป็น
มันเป็นตัวแทนลิฟเว้ย
อันนั้น
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ลิฟรอเลีย
โอเคเราไปไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะถึงไอ้สัตว์
โคตรไกล
ไอ้เหี้ยกูทำไมกูอยู่แค่ตรงนี้เนี่ยไอ้สัตว์
มึงอยู่ไหนเนี่ย
หันหลังมาดูดิ เหี้ยห่างเป็นกิโลไอ้สัตว์
อยู่ไกลได้ไงเหรอ
นี่ไงเจอละเจอละ
อันนี้เหรอตรงนี้ใช่ไหม
มาครบยังอ่ะพี่ลีอ่ะโอเค
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ไปกว่าจะได้ลงโหลด
ไม่ทำที่นี่กระตุกอ่ะ
โหลดผี
แต่โคตรแรง
แมปใหม่เลยแมปใหม่เลย
ยาเต็มเลยยาเต็มเลยไอ้เหี้ย
มีไฟฉายโทษที
มีเข็มทิศด้วย
ขอยาอย่าเก็บหมดใจเย็น
ผมได้เข็มทิศด้วยวะเหี้ยคืออะไรวะ
ไหนเข็มทิศไหนวะ
อยู่ตรงศพคนเมื่อกี้ผมทางหน้าทางเข้าอ่ะ
ใช่ศพมันมีศพไงมันมีศพตรงหน้าทางเข้า
ได้ละ
อันนี้เราเคยมาอย่างอ่ะยังอ่ะ
ยัง
ไปครับไปลุย
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยติดหัวเอ้ยหัวติด
เฮ้ยตรงนี้
เอาใครไม่ขยับเนี่ย
ปางนี้ป่ะหรือว่าไง
ไป
เดินไปเรื่อยๆเลยเดินไปเรื่อยๆเลย
ไอ้ดำลอยดำก่อนไอ้ดำ
มานี่
เอาพี่ดำพี่ไปปิดทางอ่ะพี่ดำเลี้ยวซ้ายดิพี่
ตรงนี้โคตรน่าไปอ่ะ
เดี๋ยวจะไปฝั่งขวามาทีละทางดิเฮ้ยทำไมไฟแช็กกูไม่ติดแล้วอ่ะ
ร้อนมือมึงเคยจุดไฟแช็กไหมอ่ะ
ไม่ผมไม่ทันได้จุดสักครั้งเลยเอ้าแต่ชื่อทุกคนหายไปไหนอ่ะ
มัน
ไม่ถ้ากดย่อมันจะไม่เห็น
ใช่
เลสโก้
เอามือลั่นมือลั่นมือลั่น
เฮ้ยเฮ้ยหน้าผมผิดเลย
สองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูคลิกนะไอ้เหี้ยกูคลิกนะ ไม่งเลย ปั่น เฮ้ย
เอ้ยคนตาคนตา
ดิเสียงใครก็เปิดดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ
แม่ละใครยิงกูวะไอ้สัตว์
ถ้าเล่นระยะไกลก็ต้องไกลให้หมดอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีคนเข้าไปโดนยิง
เอาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยมาทางนี้
มานี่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 ไอ้ดำมา
โอเคกูถึงทางละกูถึงละ
แล้วเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเพื่อน
เข้าไปต่อ
กูวิ่งตามพวกมันด้วยทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะ
ไอ้ขี้นี่ขี้หลง
กูอยู่กับไอ้ดำไอ้สัตว์อ๋อไอ้เหี้ยไปทางไหนอ่ะ
ยังไงมุดช่องมาดิ
โอ้ยเย็ดแม่มุดช่องแคบมาละกายสัตว์
โคตรเอา
ไอ้เหี้ยมืดว่ะมืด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 กูกลัว
ส่องไปดิไอ้เหี้ยมองไม่เห็นดิยิงให้ส่องไปไหน
ไม่มีเลย
ส่องไปข้างหน้าดิเออนั่นแหละนั่นแหละ
เปิดเองเปิดเองเปิดเองตามมาเลยโอ้โหแม่กูกลับแล้วกูกลับแล้ว
เหี้ย เฮ้ยอย่ายิงแต่กันโดนเพื่อนดิ
นี่ใครยิงแพ้
มันไหม้มันไหม้
เฮ้ยระวังระวังตัวเล็กนะ กูกันก่อนละ
ใกล้นะเว้ย
ทุกคนหลบก่อนหลบก่อน
เอ้าไอ้ดำไม่
เราธนูยิงหัวก็ตายเลยนะเว้ยตัวเนี้ยธนูยิงหัว
อย่าบังอย่าบังก็อย่าบังดิอย่าบังดิยิงให้ ตายแล้วมั้ง
โว้ยเอ้ยกูบอกกับมันกรอบกูมี3 อันเทียน
ว่าไม่ได้เปิดกูเรียกว่ารี47ไงย้ายมาตั้งนานแล้ว
อ้าวแล้วนี่กด
คิวอย่ากดคิวอย่ากดคิว
ร้านใหม่มันไม่ได้อยู่ตรงสี่แยกเลยไปอีกเลยมาอีกเลยมาอีกข้ามสะพานมาทีนึงอ่ะอยู่ซ้ายมือ
ไม่ปิดไมค์ใน Discord ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่มึงไม่ปิดไมค์
ถ้าเปลี่ยนหนังก็แค่เริ่มที่150 บาท
แพงแพงแพงอย่าไปร้านนี้นะ
ถ้ามันขาดไม่เยอะก็150แต่ถ้ามันซ่อมเยอะก็บวกไป
แพงโคตรแพง
ไอ้การ
มึงจะเปิดทำเหี้ยอะไรโอ้
น้อง
Discord ก็มี
ต่อไม่วันเองได้ยินไหมเขาขึ้นเชือกกันหมดแล้ว
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
กำลังขึ้น
เฮ้ยเด็กที่ไหนเพิ่งเกิดมั้ยน่ะโอ้ยเย็ดแม่เอ้ยแล้ววันไหนจะขึ้นไปถึงวะเนี่ย
เหี้ยโคตรนานเลยสัตว์กูจะหลับแล้วเนี่ยเหี้ย
วันนี้มันทางขึ้นแล้วใช่แล้ว
เหี้ยแดกน้ำก็ไม่ได้เฮ้ยกูจะตาย
ทางขึ้นปะเนี่ยใช่แล้วเนี่ย
ใช่ทางขึ้นแล้วแหละถ้ามันถูกขนาดนี้
ลงปะเนี่ย
เอาลงดีรอเหี้ย
เอาไง
เหี้ย
ทำไมเนี่ย
อ่ะงั้นลงขึ้นทำไม
อุ้ยเหี้ยใครอยู่ตรงกูไอ้สัตว์ตกใจเลย
กู
เหี้ย
กูเอง
ไม่ลงด้วยอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ยพี่ลีเย็ด
วอต่อ
แม่
ปลอดภัยไหม
จะโคตรจะโคตร
จะโคตรเลย
เดี๋ยวกูได้เตะแล้วสักคนอ่ะเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยพี่ลีเย็ดแม่ตกใจเลยสัตว์
เชือดไก่
กูลาโหดเชื่อลงมาปกติเลยเหี้ยอยู่ดีมาโผล่หน้ากู
เนี่ยไปอ่ะมันมีซาตานอยู่ด้วยนะเว้ยซาตานทางนี้ตามมา
ตรงไหนอ๋อตรงนี้เหรอไป
สุดน่าจะมีชาละวันอยู่ด้วยเหมือนจะมีมังกรเลยว่ะ
มังกรเลยเหรอ
วายไว้ก่อนขอเติมออกซิเจนก่อน
ลงไปข้างล่างเหรอ
ไปข้างล่างเหรอต้องไปข้างล่างพี่ดำ
ลองลงดิลองลงดิดำ
เฮ้ยกูไม่มีออกซิเจนเฮ้ย
ทางตันไอ้เหี้ยดำไม่มีไปไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเชี่ยลงมามีตังอยู่29 บาท
เอาไปไฟเดีย
ตกลงต้องไปไหนครับทุกคน
กลับทางเดิมพี่ไอ้เหี้ยตันนะมีทางไปต่อแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูตกน้ำกูตกน้ำกูตกน้ำเฮ้ยขึ้นไงอ่ะมันขึ้นทางไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยภาระจัดเดี๋ยวได้เตะสักคนนะ
กระดาษวาดรูปไอ้แม่ไม่วาดรูปเหมือนพี่ลีเลย
สวยให้ปะล่ะน้อง
มึงขึ้นมาดูดิ
เหี้ยหลงทางในถ้ำเนี่ย
เนี่ยมันวาดรูปเหมือนมึงเลย
เหี้ยเด็กน้อยวาด
เก็บดิมึงไม่เก็บล่ะ
ไม่เก็บกูมีแล้ว
มีไฟฉายนำผมหน่อยดิ
เฮ้ย
ผีผี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมีซ้ายขวาพี่
ซ้ายขวาว่ะเอาซ้าย
ซ้ายก่อนแล้วกัน
วิญญาณซามูไร
ไม่รอก่อนไม่
รอก่อน
รอทุกคนก่อน
มันต้องมีมังกรแน่ๆเลย
กูเปิดมัน
อุ้ยเต็กไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูเปิดมันดิ
ใครจะเปิดก็เปิดแต่กูยืนดูแค่นั้นแหละ
ทางเก่าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
อันนี้มันทางเก่าทางลงมาเราทางซ้ายเมื่อกี้ทางซ้ายเมื่อกี้
ขวา
ขวาเมื่อกี้ขวาเมื่อกี้
ไปไปไปไอ้เหี้ยคนนำทางนี่แบบเก่งจัด
ดีแล้วไม่ให้กูนำทางอ่ะ
กูเห็นมันบอกทางนี้กูก็ซัดเต็มสุดทางไงดิ
เราต้องตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
แดกข้าวแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ก็แดกข้าวนะไอ้สัตว์
ก็แดก
ทางไหน
ส่วนมึงอะแดกไฟพี่ลีส่วนมึงอะแดกลูกไฟ
เอ้ยกูว่ายังไม่ได้ลงไอ้เหี้ยโคตรลึกเลย
ไม่ลงยังไม่ลงนี่แหละไอ้เหี้ยมันทางนี้
นี่แหละทางนี้แหละ
ทางนี้ปะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มันจะมีห้องสมบัติเยอะ
นี่ไงเจอแล้วเนี่ยเจอแล้ว
หามาเกือบ2 ชั่วโมง
โอ้ยยาเก็บยาจนยากูตกหมดแล้วเนี่ย
เหี้ยกูยังไม่เห็นเจอใครเลยสัตว์แม่ดาวทางนี้เหรอเพื่อน
เจอแล้วของเยอะเลย
จัดไปเพื่อนเลยแค่มึงกับกูแล้วอุ้ยเหี้ยดำตัววะ
ขวานดำเหล็กอ่ะ
นี่เนี่ยเราได้ขวานดำแล้วโอ้โห
ได้ขวานดำแล้วเหี้ยไปได้
ใครอยากตาย
เฮ้ยเหี้ยไปไล่สัตว์เฮ้ยอย่ามาจุดเล่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จุดเล่นดิเหี้ยอย่าจุดเล่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเหี้ย
แล้วเฮ้ย
ใครปลา
เละหมดโอ้
ใครปลาใครปลาไม่ใช่กู
ย
รุดกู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 รุด
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยจะตายแล้วนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยปลาจังเลยสัตว์
ไอ้กล่องอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนรก
โดน
เริ่มมีกินแล้วนะ กูเจอคนโดนคลิกแล้วไอ้เหี้ยมาเนี่ยคนโดนคลิกแน่ไอ้สัตว์
เฮ้ย
มาดิไอ้เหี้ย
นี่ขวานดำนะฮะ
สุดท้ายภูเขาบางตาตั้งนานสุดท้ายภูเขาบางตามันอยู่ใกล้
เดี๋ยวพี่ผมชื่อเต็ก
ไม่มันชื่อเตยถูกแล้วแต่มันหลอก
มันชื่อเต็กถูกแล้วแต่ไม้นี่ไงลูกมันอะชื่อเตย
อะไรลูกผมชื่อลิส จำไม่ได้เหรอ
เหี้ยนี่
แล้วแม่ชื่ออะไรครับ
แม่ชื่อพลอย
ไอ้วันไหนเหี้ย
มั่วไม่รู้มั่วไปก่อน
ไอ้ไรเหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตกหมด
ครับรออะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยด้วยตาย
ผมใส่ปะผมใส่ปะผมใส่ปะ
ไม่ต้องรอก่อน
ทุกคนช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยแล้วใครเปิด
โอ้ยสอง
เฮ้ยทำมันตอบไปนะ
ช่วยผมด้วยผมตายโดนระเบิดใครไม่รู้
เมื่อกี้กูปาที่หล่นมาเชื่อเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขึ้นไปโยนในตัวเซลลงมาละใครขึ้นชาร์จอะไรโดนไปแล้ว
เอาดิเอา
อย่า
อย่าย้อยอ่ะ
ไม่เวิร์ก
ไอ้มัน
อุ้ยเหี้ยแสบตาว่ะอุ้ยเหี้ยข้างๆอยู่ไอ้สัตว์
โอ้ยเฮ้ยอะไรน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยเดือดร้อน
เอออ้าวโดนเองเฉย
ไอ้ดำบอกโดนเรียบร้อย
อ้าวเฮ้ย อย่าดิโอ้ เล่นกันจังเลยทำไมเดี๋ยวผมจะฟังเลย พอแล้ว จุ๊บหน่อยเด้อ
ไอ้เหี้ยปิดคลิปได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยขับพูดเหี้ยเลย
อย่าดิโอ้
รับน้องรับน้องรับน้อง
ชีวิตชีวิต
รับน้อง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครชุบเปเปอร์
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะเปิดประตูบ้านให้มนุษย์ป่าเข้ามาผมก็จะวิ่งหนี
เปิดเลยเหรอ
งั้นฆ่ามันก่อนเลยป่ะ
แล้วต้องฆ่ามันอย่าให้มันกลับบ้าน
อย่างนี้แหละ
เหี้ยทำมันจำ
ใช้เฮ้ยเดี๋ยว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 
จะตาย
ไม่ทัน
ใครตายนะ
เล่นกันจังเลย
เหี้ยเปเปอร์ลงไม่พักเลยสัตว์
เอาละครับ
เออด่าหลบได้นะ
EP 2ก็ประมาณนี้
ว้าวจริง
ปานวาลี่
ปานวา
นี่เหนื่อยนี่แดกไปซะ
อ้าวเหือกเลย
แดกไปอ้าวตายไอพี่ลิ้นหลบพี่ลิ้นหลบดีพี่ลิ้นหลบดีธนูไฟ
เผาศพเผาศพ
แดกไปซะ
อาวนกิจ
เรียบร้อย
เฮ้ยมันไปเกิดนู่นเลยนะ
เออให้มันเกิดไปซะตามพี่ลิ้นต่อไปตามมึงละ
ตลกไอ้เหี้ยตลก
ไอ้เปิดกูสวนหมดอะตอนเนี้ย
โอเคฮะเดี๋ยวเจอกัน EP ที่3ครับ
EP ที่3หรอ
วันนี้เลยวันนี้เลย
เฮ้ยไม่เอากูจะไปข้างนอกแล้วเฮ้ยอย่าฆ่ากูดำช่วยกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูรู้มึงช่วยกูได้ดำ
เอ้านั่นไง
เกาะกูหมดตัดเกาะกูหมด
โอ้ ไอ้เหี้ย
เนี่ย
แดกมาทั้งกระสุนไฟอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย บ้านไหมเฮ้ย
เรื่องของบ้านดิวะ แดกมาทั้งกระสุนน่ะ มาดิเอาทับได้ไงไอ้เหี้ย
นี่เลยอุ้ยไม่โดน
เออกูไม่เกี่ยวนะ
นี่ไงผมมีธนูนะ
ไปแล้วกูไป เจอกัน EP หน้าครับ EP ที่3
เฮ้ยพี่แล้วธนูผมบ้างไปดีกว่าไปดีกว่าออกเกมแล้ว
เจอกันครับ
เล่นเกมอื่นดี
ตายแล้วพี่